อย่าถามผมเรื่อง พี วี พี อย่าถามผมเรื่อง จี วี จี อย่าถามผมเรื่อง เอ็ม วี พี ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับปีเตอร์ วันนี้มีกินเล่าแมนครับ อยู่กับเกม Ragnarok Classic เหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเนี่ยเราอยู่ที่มอ ดูดูทุกคนผมมีแสงนะครับ แต่จริงๆคือกูยังไม่เก้าเก้านะครับ <laughs> ไม่ต้องมาถามผมนะครับว่า เอ้ย พี่ทำไมไม่ไปลอง พี วี พี พี่ทำไมไม่ไป Guild War ผมบอกตรงๆนะครับ ผมสู้เขาไม่ได้นะครับ ผมเลยไม่ไปนะครับ ดูเวลผมดิ หกสิบเจ็ด เวลไม่เก็บนะครับ ผมเปิดตะไคร่นะครับ แต่ถ้าถามผมว่าเปิดกาชาแข่งกับผมปะล่ะ ความเกลือผมก็ไม่ไปลองใครเหมือนกันอ่ะ เออดิดิก็วันนี้นะครับ อัปเดต patch นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ก็มีไข่ใหม่เข้ามาเหมือนเดิมครับ ชื่อไข่ว่า f a t c e l Twilight School นะครับ อ้าว ไข่นี้นะครับ จะมีโปรโมชั่นนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะครับ ถึงวันที่ สามสิบ มกราคมนะครับ เวลาเที่ยงคืนนะครับ อ่า เอ่อ ทุกๆวันนะครับ จะ reset นะครับ ตอนเที่ยงตรงนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะ reset เป็นวันที่เที่ยงของวันที่ ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับ เขาก็จะกำจัดซื้อ เอ้ย ไม่ ผมพูดผิดนะครับ เขาก็จะจำกัดคนซื้อนะครับ หนึ่ง ไอ ดี ซื้อได้แค่ เก้าสิบเก้า ชิ้นต่อครั้งเองนะครับ โปรโมชั่นนี้มีแค่ สี่ วันเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับว่าไข่ Twilight นี่มีอะไรน่าสนใจมั่ง นี่อย่างแรกเลยนะครับ Frantic Looking นะครับ อ่า ก็เป็นหน้าตาแบบ feel โกรธนะ นี่ เอ ที เค บวกเจ็ด เอ็ม เอ ที เค บวกเจ็ด อ๋ออันนี้ก็เท่ดีนะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูรูปประกอบไปด้วยละกัน ชิ้นที่สองนะครับ เป็น W King Tiger Door Hat นะครับ อ่า เป็นหมวกเสือขาวนะครับ นี่ หมวกเสือขาวบวก strength สองนะครับ บวก Dex สองนะครับ ก็น่าจะเหมาะกับหลายๆอาชีพ อ่า อย่างที่สามนะครับ เป็น น่าจะเป็นหูไวนะครับ อันนี้เพราะว่าบวก App Speed หนึ่งครับ ชื่อว่าซิกลันวิงนะครับ นี่ เท่นะ อ่า อันที่สี่นะครับ เป็นดอกคาบนะครับ Scarlet Rose นะครับ อ๋อ มีแต่อันเท่ๆ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็น Hibiscus นะครับ นี่เป็นเหมือนแบบ อ่า กิฟนะครับ ที่ติดอยู่บนหัวนะครับสำหรับตัวเราเราก็ไม่พลาดเหมือนเดิมนะครับทุกคน วันนี้ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมทำคลิปมาตั้งแต่ โอ บี วี วันแรกนะ คือแม่งเกลือทุกคลิป ไม่มีคลิปไหนเลยที่ผมจะได้ของดีนะครับ นอกจาก Shadow ขนาดเปิดไข่ผมได้ Shadow มา เก้า ชิ้นนะครับ อ้าวผมลืมบอกไปที่เป็นไข่เสือนี่คือผมเปิดไปแล้วครับ ผมแอบเปิดไปนะ แต่ว่าคือมันเกลือมากผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงนะครับ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมาแก้ตัวไข่ Twilight แล้วกันนะครับ อ่า อันดับแรกคือนี่เลย เราก็ได้เติมเงินไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย พอเปิดคลิกเข้ามาหน้านี้นะครับ ทุกคนอาจจะงงนะครับว่า เฮ้ย ไข่ Twilight อยู่ไหนวะ นี่นะครับ มันอยู่ช่องสุดท้ายนะครับ นี่ นี่ จำกัด เก้าสิบเก้า ชิ้นนะครับ ต่อวันนะครับ นี่เห็นไหม เขาจะบอกเวลาขายนะครับ หนึ่งยี่สิบเจ็ด แปดโมง ถึง ศูนย์หนึ่งยี่สิบแปด เที่ยงนะครับ นี่ซื้อได้ เก้าสิบเก้า ฟองครับ อ่ะ เรากดเลย ฟองหนึ่งนะครับ ตกฟองละ สี่สิบห้า บาทนะครับ อ่า จัดเลยผม ผมได้กี่ฟองวะ พิมพ์ได้ไหมเนี่ย เออ พิมพ์ไม่ได้ด้วย อ่ะ กดไปเรื่อยแล้วกัน สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอ่อ ตึ๊ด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  ห้าสิบฟองนะ ถ้าผมที่ผมคำนวณ ถึงไหมวะ ชึบ ได้ห้าสิบเอ็ด ได้ห้าสิบเอ็ดฟองนะครับอ่าไปเลยกดไปดิจึ๊บ ฟึบอ้าวมาแล้วครับไข่ Twilight School ถูกไหมล่ะโอ้ยนี่เลยนี่บึ้มบึ้มเลยเห็นไหมเดี๋ยวเราไปเลยครับเหมือนเดิมครับไว้ที่ เอฟ หนึ่ง ผมขอให้รอบนี้แบบได้ของดีๆบ้างไหมผมอายช่องอื่นมากเลยนะครับเปิดของแต่ละอันคือแม่งเกลือทุกอัน จัดไป จัดไปดิวัยรุ่นนี่เกลือโชว์ไปเลยสัตว์หนึ่งที เดินก่อนเดินก่อนเฮ้ยเราลืม buff นะสูตรเรา ไป หนึ่งทีเฮ้ย accessory เฮียมาเลยว่ะ มาก่อนหนึ่งเลยเฮ้ยแต่บางทีมันอาจจะเป็น shadow ก็ได้นะ หรือเปล่าเฮ้ยไม่ดีเนาะเพราะว่าถ้าสมมติเราเปิดได้ shadow นะมันก็จะเป็นรูป shadow ใช่ไหมครับอ่าเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นว่ะรอบนี้มีลุ้นว่ะ หนึ่งทีสโคคาฟา หนึ่งสองโอ้โห ผมมีอันเนี้ยโคตรเยอะเลยนะไอขวดส้มๆเขียวๆเนี่ยผมบอกเลยผมมีเยอะมากนะครับนี่อุ้ย Archer เก้าเก้าหล่อเหลือเกินเดินวนรอบตัว Archer ก่อนแล้วกันครับเพื่อเป็นวิธี วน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 หนึ่งทีหนึ่งสองอุ้ย อู้อย่าเกลือนะอย่าเกลือนะลูกพ่อนะอายเขาอายเขาลูกอายเขา เปิดกี่ทีแม่งก็เกลือชิบหายข้างพี่ไหนสุดหล่อจึ๊ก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  หนึ่งทีเฮ้ย accessory อีกแล้ว หนึ่งทีเฮ้ย shadow มาแล้วครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อ่าผมลืมบอกไปว่าไข่ Twilight นะครับก็เหมือนทุกไข่นะครับที่อ่านอกจากของดีๆแล้วก็จะมี shadow นะครับของที่เราคุ้นเคยนะครับหนึ่งที่ คาฟา หนึ่งสองบู ขออย่าเกลือได้ไหม ขอสักทีนึงเถอะเดี๋ยวเดินก่อนเราเดินเอ้ย buff หมดหรือเปล่า buff หมด buff ไปเอจิ บี ฮิวตัวเอง ฟึบ หนึ่งที่ shadow หนึ่งที่ บูอู้ยโอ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 ้ยไปเปิดข้างนอกบ้างดิไปเปิดข้างนอกบ้างดิมานอกมอหรอกหนึ่งที่จังหวะเงียบๆตีดอกหนึ่งที กดหนึ่งทีโอ้ย เหลือกี่ใบแล้วเนี่ยอุ้ยเหลือเยอะอยู่เหลือเยอะอยู่ไม่เป็นไรนะครับ ตีปิกกี้กด ตีปิกกี้ ไม่กด <laughs> ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับอ่าหวังว่าผมจะได้ของดีๆเพื่อไปอวดคนอื่นบ้างนะหนึ่งที หนึ่งทีไม่ใช่แล้วไอ้มดใจร้ายไอ้มดใจร้ายเดี๋ยวนะครับเราจะต้องเอ่อเอาชาร์จลูกแก้วด้วยดีกว่านี่เผื่อมีลูกแก้วรอบแล้วเราจะเปิดได้ของดีๆนะครับ ฟึบ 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 หนึ่งที จังหวะเผลอหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เกลือยับกี่คลิปกี่คลิปก็เกลือยับเกลือชิบหายพื้นที่ซูม พื้นที่ซูม ไหนใช้เมาส์กดบ้างดิ ฮึบสโคฮึบ ฮึบสามใบติด อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับหนึ่งทีอุ้ยพีทพีทพีทอ้าวพีทวิง หนึ่งทีเกลือเกลือกลับฐานครับกลับฐานต้องเปลี่ยนนะครับต้องกลับฐานนะครับเอ้ยเมืองนี้อุ้ยมองเสื้อสีนี้สวยจังสวยนะครับมองเสื้อสีนี้แจ่มดีไปครับเราไปเราไป ไปตรงนี้อ้าวไม่มีใครอยู่กูอยู่คนเดียวกดไปหนึ่งที หนึ่งทีอู้เหลือกี่ชิ้นวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเหลืออีกยี่สิบไข่นะครับเราเปิดไปแล้วสามสิบหนึ่งทีจังหวะเดินหนึ่งที พื้นที่สุ่ม พื้นที่สุ่ม พื้นที่สุ่มหนึ่งที หนึ่งเกลือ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 แบบนี้ต้องเปลี่ยนเมืองนะครับ เรายังไม่เคยไปเมืองไหนมั้งวะไอ้พายอนผมเห็นบางคนเขาบอกว่าเปิดไข่เสือให้ไปเปิดอยู่ป่าเราเปิดไข่ Twilight กูต้องไปเปิดอยู่การ์ดเทมปะเนี่ย <laughs> พื้นที่สุ่ม หนึ่งที ชาโดหนึ่งทีอุ้ยหนึ่งทีว้ายเหลือกี่ใบเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดประมาณสิบสองใบนะครับจึ๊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 บหนึ่งทีพื้นที่สุ่ม พื้นที่สุ่มอุ้ยตะกี้ทีบเก้าเก้าว่ะ เชี่ยโคตรเท่ หนึ่งที หนึ่งเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใบสุดท้ายนะครับสิบโอ้ยชาโด เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่ใบสุดท้ายนะครับพื้นที่สุ่มอุ้ยเสียงอะไรวะไม่เงี้ยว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  ไม่เงี้ยวไม่เงี้ยวหนึ่งที หนึ่งที สองใบสุดท้ายนะครับทุกคนผมไม่รู้นะว่าที่เราเปิดได้ตอนแรกอะที่เป็น accessory สองอันนะไม่รู้จะเป็นอะไรนะครับหนึ่งที ใบสุดท้ายครับใบสุดท้าย กดไปเลย หมดครับ <laughs> เรากลับไปเมืองเราก่อนนะครับนี่นะครับมาแล้วอ่าสรุปนะครับไข่นะครับห้าสิบเอ็ดฟองนะครับได้ของมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชิ้นนะครับพอดีเลยกับแว่นขยายเรานะครับก็มีเอ่อ accessory นะครับสองชิ้นแล้วก็ shadow สี่ชิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิด shadow ก่อนเลยปึ๊บชิ้นแรกนะครับ อ่า shadow ก่อนเลยฟึบ ฟึบ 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 ฟึบเป็นอะไรเอ่ยฟึบฟึบ โอ้ยเป็นอันนี้นะครับไฮบิสกิตนะครับเมื่อสวมใส่ Dex บวกหนึ่ง Int บวกหนึ่งนะครับน่าจะเป็นหมวกนะครับอันนี้โอ้โหเกลือแล้วก็เป็นเอ่อประดับ Int นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอ่าประดับ Int เหมือนกันครับได้ประดับ Int สองข้างนะครับแล้วก็รองเท้า เอช พี นะครับนี่อ่าเกลือไหมอ่ะก็ไข่ห้าสิบฟองอะครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายฟิว